จริงๆต้องบอกว่าความอยากเปิดร้าน Happening Shop เนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นแล้วครับเหมือนกับมีความฝันกันในทีมเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคงจะดีถ้ามันมีที่ของตัวเองจะมีสินค้าอย่างเงี้ยหนังสือที่เราชอบหรือว่า งานดีไซน์ที่เราอยากแนะนำอยู่ในร้านตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยทุกวันเลยขายทุกวัน
อืมอืม
ก็เลยมีอยู่ในใจอยู่แล้วครับการที่มี shop ที่เป็นเรื่องแบบจับต้องง่ายขึ้นอีกนิดหนึ่งก็น่าจะดี ทั้งนี้ Happening เป็นองค์กรขนาดกลางๆครับจริงเราวางตัวไว้ว่าเป็น เราใช้คำว่าศิลปะใกล้ตัวตั้งแต่แรกๆเลยครับเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าเราจะตอบโจทย์ว่าเราทำสื่อนี้เพื่อจะบอกว่าศิลปะมันสำคัญนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญทั้งในแง่แบบ
อืม
กับปัจเจกแล้วก็กับ เป็น Soft Power ด้วยเนาะกับประเทศชาติอะไรเงี้ยเนาะรู้สึกว่ามัน
อืม
เราก็ต้องทำให้ศิลปะมันจับต้องได้อะไม่งั้นมันจะไม่ถึงใจผู้คนถ้าเราไป
อืม
โฟกัสแค่ศิลปะที่อยู่ตามหอศิลป์หรือว่าแกลเลอรีอะมันจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆมันเรามองว่าถ้ามันจับต้องได้มันต้องอยู่ใกล้ๆตัวให้ได้อะเราเลยพูดถึงหนังเพลงหรือกระทั่งงานดีไซน์ด้วยอะไร
อืม อืม
ตัวพี่เองเป็นคนที่มาจาก คอนเทนต์ที่เป็นเชิงบทความงานเขียนนะครับมันก็จะมี pace แบบหนึ่งอะเนาะ แล้วก็
อืม
ในทีมเองอะไรเงี้ย <chuckles> ก็เป็นคนทำงานเขียนเหมือนกันอะไรเงี้ยพอเป็นวิดีโอก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงนะทำยังไงอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องเว็บไซต์อะครับ พอเราทำเว็บไซต์
อืม
happeningandfriends.com อะครับเรามีเป้าหมายว่าเราจะ สื่อสารเรื่องแวดวง ศิลปะแวดวงสร้างสรรค์ของไทยไปสู่คนต่างชาติด้วยอะครับ ก็คือมันเป็นเว็บแบบมีเว็บเป็นเว็บที่แบบมี
อืมอืม
shop ออนไลน์นะแล้วก็มีบทความให้อ่านด้วย แต่ว่า
อืม
เราคิดว่าเราจะแปลเป็นหลายๆภาษาด้วย มันจะมีบทความแบบ
ครับ
สมมุติสัมภาษณ์เต๋อนวพลน่ะแล้วก็แปลเป็นภาษา จีนอังกฤษ ญี่ปุ่น
อืมอืม
ทั้งหมดมี4 ภาษาเลยครับจีนมีแบบตัวตัดตัวเต็มด้วยนะซึ่งแปลว่ากว่าจะเขียนเสร็จกว่าจะแปลเสร็จเนี่ยมันไม่สามารถแข่งความเร็วกับใครได้เลยครับ
อื ม อืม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 
สมมุติว่าถ้าพี่จะทำเรื่องแบบวันนี้มีข่าวนี้ขึ้นมาแล้วจะแปลมันไม่ทันนะครับ มันเลยต้องเป็นแบบ slow content เท่านั้นนะคือต้องรู้ว่าเราจะสัมภาษณ์คนนี้เพื่อจะให้มันเป็นคอนเทนต์ที่อ่านไปได้อีกอย่างน้อยครึ่งปีอะไรเงี้ยครับต้องไม่เชยอะไรเงี้ย
อืม อื
เราก็เลยเลือกไปทางที่แบบ
ม
เป็น slow content เราจะไม่แข่งเร็วกับใคร <laughs>
อืม ซึ่งมันต้องอาศัยความมั่นคงทางจิตใจสูงมากเหมือนกันนะผมว่า
ยกเว้นในโซ <laughs> แต่เรามี social ครับหมายความว่าในเฟซบุ๊กเราก็ทำเรื่องที่มันเร็วๆอยู่บ้างมีข่าวนู่นข่าวนี้ก็แปะไปในเฟซบุ๊กเราบ้าง
อืมครับผม
จริงๆเราก็อยากทำสื่อให้มันเป็นแบบ มี engagement เยอะๆนะครับแต่ว่าเราคิดว่าด้วยจังหวะก้าวเดินของเราอะด้วย pace ของเราเนี่ยมันก็มีความแบบประมาณนี้ก็กับทีมประมาณเนี้ยก็ถือว่าโอเคๆแล้วนะสิ่งหนึ่งที่เป็น พันธกิจของ Happening คือเราอยากให้โอกาสกับศิลปินใช่ไหมครับเราอยากให้ศิลปินมีอยู่ได้อะมีโอกาสทำงานแล้วก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำ
อืม
Happening เราคือทำเพื่อสิ่งนี้อะครับเหมือนกับเราแค่อยากให้แวดวงศิลปินศิลปะในเมืองไทยเนี่ยมันมีความแบบเติบโตให้ได้อะเพราะฉะนั้นถ้ามันสะดุด
อืม
แล้วมันมีความแบบว่า เสียกำลังใจกันอย่างเงี้ยมันก็จะผิด mission ของเราอะครับ
อืมอืม
แค่นี้เอง